นี่นะครับ เต่าได้มาเมื่อกี้สี่ตัว นี่ตัวนี้เล็กสุดเลยนี่ <laughs> ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยนะ ปล่อยเขาตามวิธีเขา ตัวนี้เล็กสุด มีเลขปะวะ ไม่มีไป ไปวิถีชีวิตไปหนึ่งตัว ปล่อยเต่านะครับ ปล่อยน้ำลึกไม่ได้นะครับ ต้องเป็นน้ำประมาณนี้นะครับ น้ำทุ่งนานี่ รอยประสบการณ์เยอะตัวนี้ มีรอยแหว่งรอยอะไรมาเต็มเลย มีเลขไหม เต่านาธรรมดาบ้านเราเด้อ เต่านาบ้านเราธรรมดา อ๋อมีสามขนาด สามตัวกับสามไส้เนาะ ใครดูออกเดี๋ยวตัวผู้ตัวเมียนี่ ไปไป เต่านาก็ต้องปล่อยกระบิ่งนา นี่นี่ตัวใหญ่กว่าเขา วันก่อนแต่ใหญ่กว่านี้อีกเนาะนี่สี่ตัว ไปไปติดเขารอบเขาลายอะไรเขาอีกแล้ว